สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับถ้าเสียงแบนๆต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นหวัดนะครับนะก็มาเจอกับแอดกันอีกหน่อยนะครับนะก็มีข่าวดราม่านะครับใหญ่โตจากสื่อเก่าเจ้าเก่านะครับผมโคเรบูอีกแล้วนะฮะโอ้โหโคเรบูนี่ดราม่าเก่งจริงๆนะครับนะอ่ะทุกคนจำได้ไหมครับย้อนกลับไปหน่อยหลายคลิปเหมือนกันนะครับที่แอดมาเล่าให้ฟังกับกระแสข่าวลือของน้องกับบทบาทราพันเซลนะครับนะที่แอดเล่าให้ฟังว่าอาจมีลุ้นว่าน้องจะได้ไปเล่นเป็นเจ้ายงเจ้าหญิงอะไรก็ว่ากันไปนึกออกใช่ไหมครับถ้านึกไม่ออกลองย้อนดูคลิปแอดได้นะฮะย้อนไปไม่ไกลมากหรอกลองย้อนดูนะครับนะอ่ะมันก็มีประเด็นดราม่าครับผมซึ่งโคเรบูเนี่ยก็บอกว่าแต่ละครั้งที่มีข่าวลือของลิซ่าเนี่ยมันเกิดกระแสโจมตีตลอดเวลาเลยแล้วก็สร้างความเกลียดชังบนโซเชียลตลอดเวลาเลยซึ่งแหมใช้คำพูดได้แรงจริงๆนะครับแรงไปหรือเปล่าโคเรบูซึ่งเขาก็บอกว่ามีคนมาตั้งคำถามครับผมซึ่งแม้กระทั่งว่ายังไม่มีการยืนยันเลยนะครับว่าน้องจะเข้าร่วมหรือเปล่าแต่ก็มีคนมาตั้งคำถามแล้วว่าทำไมลิซ่าเนี่ยมีประสบการณ์แสดงไม่ได้เยอะเลยแต่ถึงถูกทาบทามให้รับบทที่แหมมันเขาเรียกว่าบทที่มันเปี้ยงปังอะไรแบบนี้นะครับนะก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับนะบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะแบบความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือเปล่าคือแบบน้องมีเส้นสายหรือเปล่าอ่ะแปลเป็นไทยแบบง่ายๆให้เลยนะแล้วก็ยังมีคนบอกว่าโอ๊ยน้องเนี่ยคือร้องเพลงยังลิปซิงค์อยู่เลยแล้วจะสามารถเล่นหนังที่แบบต้องร้องเพลงตลอดทั้งเรื่องแบบนี้ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับนะอ่ะนี่คือคอมเมนต์ต่างๆนานาครับที่ทางด้านโคเรบูเนี่ยไปรวบรวมมาน่าจะเป็นจากบน X นะครับนะซึ่งแอดก็ขอแก้ต่างตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือไม่ได้เรียกว่าแก้ต่างหรอกขอพูดอะไรนิดหน่อยในฐานะของแฟนคลับของน้องแล้วกันนะครับนะซึ่งเราว่ากันที่ข้อแรกเลยนะครับการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมน้องที่มีประสบการณ์การแสดงไม่ได้เยอะแต่ถึงถูกทาบทามอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแอดพูดเลยว่าถ้าแอดเป็นในมุมของผู้ผลิตหรือว่าผู้สร้างนะครับแอดไม่ได้สนประสบการณ์เลยครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยแอดดูแล้วว่าน้องสามารถเล่นได้จริงแล้วก็มีความสามารถในการแสดงด้วยและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยน้องคือแม่เหล็กขนาดใหญ่ยังไงล่ะครับคือถ้ามีน้องเนี่ยเอาเป็นว่าต่อให้หนังจะออกมารูปแบบไหนก็ตามแต่นะฮะแอดบอกเลยว่ายังไงคนก็ดูแล้วดูเยอะมากด้วยเพราะน้องคือแม่เหล็กที่ดึงดูดนะครับถ้าพูดถึงการทำเงินเนี่ยเวลานี้ถ้าไม่ทาบทามลิซ่าจะทาบทามใครครับแอดบอกเลยเป็นคนเดียวที่ดึงดูดเงินได้เยอะมหาศาลจริงๆแล้วก็เข้าถึงคนได้ทุกยุคทุกเจเนอเรชันด้วยอันนี้แอดบอกเลยว่านี่แหละเหตุผลที่เขาต้องดึงน้องนะฮะส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับผมที่เขามาดราม่าว่าอุ๊ยน้องมีเส้นสายหรือเปล่า อันนี้ Copy Paste คำตอบข้อแรกมาเลยนะครับนะ เส้นสายไม่ได้สำคัญเลยครับ แต่ว่าชื่อเสียงน่ะสิคือสิ่งสำคัญนะครับ เส้นสายเอาไปทำอะไรอ่ะ มีเส้นสายถ้าเล่นแล้วไม่ปังดึงคนไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ หนังก็เจ๊งเปล่าๆ แต่นี่คือลิซ่าของจริงไง โอ้โห ไม่จำเป็นต้องใช้เส้นสาย ไม่จำเป็น <laughs> ขออภัยด้วยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เส้นสายครับ แม่เหล็กในตัวมีมากพออยู่แล้วนะจ๊ะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับที่มาโจมตีว่าอุ๊ยน้องยัง lip sync อยู่เลย ไปดูคลิปน้องพศไหนมาครับ แอดอยากจะถามย้อนกลับไปเมื่อปีพศไหนมาครับผมคือแอดก็เคยพูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าสไตล์การร้องของน้องเนี่ยคือถ้าต้องเต้นด้วยอะไรด้วยเนี่ยบางครั้งก็มีเปิด backing track บ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าครั้งล่าสุดที่น้องแสดงเนี่ยคือเอาเป็นว่าไล่เลียงมาเลยเนี่ยน้องแทบจะตะโกนแซงทุกสิ่งทุกอย่างนำหน้าขึ้นมาแล้วนะครับเสียงนี่กระแทกหน้ากระแทกหูกันเลยนะครับนะแล้วยังไม่ชัดอีกเหรอครับคือเพลงแต่ละเพลงที่น้องร้องก็ไม่ได้ง่ายซะด้วยนะแอดบอกเลยว่าหนักไปทั้งยากซะด้วยซ้ำนะครับนะแล้วยังจะมาดราม่าอะไรอีกนะครับซึ่งแอดขอพูดในฐานะของคนที่เป็นแฟนคลับแล้วกันแล้วก็ขอตอบทุกข้อที่เขายกขึ้นมาหมดเลยแล้วกันก็ออกมาได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ดราม่าไปก่อนนะครับเพราะความเป็นจริงแล้วมันก็ยังไม่มีประกาศอะไรออกมาเลยว่าเขาตกลงว่าเลือกลิซ่ามาเล่นบทนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับแต่เพียงแค่ว่าพอเป็นข่าวลือขึ้นมาเนี่ยคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็เริ่มเขาเรียกว่าออกตัวนะครับนะรวมไปถึงพวกแอนตี้เนี่ยพอมีข่าวว่าเฮ้ยน้องอาจจะอย่างนั้นอย่างนี้มีข่าวลือไม่พอใจนะครับผมก็เริ่มร้อนตัวเริ่มออกจากรูกันมาแล้วแอนตี้ก็เริ่มมาแล้วก่อวอร์ดกันแล้วนะครับนะแหมถ้าใช้คำพูดแรงไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่มันรู้สึกแบบนั้นจริงๆเนาะอ่ะเดี๋ยวรอหนังออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอก่อนว่าไม่ใช่ว่ารอหนังออกมาดิรอประกาศออกมาก่อนว่าน้องได้เล่นจริงไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวจะมาดราม่าอะไรกันเนี่ยก็ค่อยมาพูดนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีคนมาดราม่าแอดก็จะออกมาพูดอีกเหมือนกันว่าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนที่แอดตอบไปแต่ละข้อเนี่ยมันจริงหรือเปล่าล่ะให้แอนตี้กางหลักฐานมาเถียงกับแอดได้เลยนะครับนะมาให้ฟังเท่านี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนอากาศไม่ดีเลยป่วยกันง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ